สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ Honda City Type Z นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ที่เรานำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมในคลิปนี้นะคะ รถยนต์ปี 02 เกียร์ธรรมดาค่ะ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ ทุกท่านสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ราคาเพียง 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ ถ้าต่อหนักขอผ่านก่อนเลยนะคะทุกท่าน แอร์เย็นค่ะ เพลงเพราะนะคะ ภาษีพรบปี 65 มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ มีของแถมให้ด้วยนะคะ แต่เจ้าของไม่ได้บอกไว้นะคะว่าเป็นอะไรนะคะ ก็ต้องไปลุ้นๆกันนะคะว่าเจ้าของจะแถมอะไรให้เราเนาะใช่ไหมคะ Honda City Type Z นะคะ ก็เป็นรถที่ได้รับความนิยมอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ยังขายดีนะคะ ขายค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะก็ราคาถูกมากๆด้วยนะคะ เพียง 49,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ขับขี่คล่องตัวนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านพร้อมใช้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะทุกท่านเป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะคะ เจ้าของดูแลไว้ดีมากๆนะคะ ภายนอกภายในนะคะยังสะอาดเอี่ยมๆนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะคะ ราคาเบาๆ แต่ว่าใช้งานได้ดีคุ้มค่านะคะ ลองติดต่อเข้าไปดูคันนี้ดูนะคะทุกท่าน เบอร์โทรผู้ขายพร้อมกับเบอร์ไลน์นะคะ แอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ลองคลิกเข้าไปรับชมกันดูนะคะ กดดูตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ จะมีรายละเอียดต่างๆ เด้งขึ้นมานะคะทุกท่าน ถ้าถูกใจเดินทางไปดูรถไปทดลองขับเป็นการประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองได้เลยนะคะ แอดมินแนะนำให้เดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ